ก็ห่างหายไปนานนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงทุกคอมเมนต์เลย คิดถึงผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามอยู่ไม่ไปไหนนะครับ
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in
เอาเลยครับก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในช่อง AKI Biker กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับแหมพอดีมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ไม่นิดแหละก็นานพอสมควรเลยแหละนะครับ ก็กลับมาคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ กลับมานะครับ ก็จะมาอัปเดตรถนะครับ Zoomer X นะครับ 2017 ของผมเองนะครับ ที่ได้อัปเดตอะไรไปบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมไป นะครับ ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นคางแต่งนะครับของ Zoomer X นะครับ ตัว All New นะครับ เป็นงานปั้นนะครับ งานปั้นขึ้นมาจากมือนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ เจาะที่หน้ากากของเจ้าตัวรถนะครับ เพิ่ม2รูนี้นะครับ ถึงจะใส่ได้นะครับคางตัวนี้ก็สวยดีนะครับ โอเค รถไม่ได้ล้างฝุ่นเยอะเลย นะครับ ชิ้นต่อไปครับ มาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ล้อตูนะครับล้อลายแฮมเมอร์นะครับทำสีเองนะครับทำเป็นสี สีดำแถบแดงนะครับ นี่ครับ สีเริ่มถลอกออกหมดแล้วนะครับ นะ ล้อนี้นะครับได้มาอยู่ราคา 3,000 บาทนะครับ รวมส่งพร้อมใส่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยางก็หมดสภาพแล้วนะครับ ยางหมดสภาพแล้ว ยังไม่มีงบที่จะซื้อยางใหม่มาใส่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็ ซึมๆนะยาง ซึมออกเรื่อยๆเลย ก็ต้องเติมทุกวันนะครับ ยางเนี่ย นะครับ น่าจะอีก ไม่ช้าก็เร็วนี้นะครับ น่าจะได้ยางใหม่นะครับผม ก็สวยดีนะครับลายนี้ ตอนแรกที่ได้มานะครับ เป็นลายเป็นสีดำดำเงินนะครับดำแล้วก็เงินตรงนี้ นะครับ ก็เอามาพ่นสีมาขัดพ่นสีใหม่นะครับ เป็นสีดำแดงนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวรถนะครับ ผมได้มาจากในกลุ่มนะครับ ที่ขาย พวกอะไหล่แต่งนะครับ ผม แล้วก็จะเป็น ท่อนะครับ เป็นท่อเดิมนี่แหละครับ เอาไป เดินคอมาใหม่นะครับ เป็นคอเลสนะครับ เดินให้มันหลบล้อโตนะครับ แล้วก็ทำจุดเชื่อมใหม่นะครับ จากตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมเป็นเหล็กอย่างหนานะครับ เชื่อมมาแล้วก็เชื่อมติดกับท่อเลยนะครับ ไม่ไปไหนแน่นอนนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมใส่เป็น ท่อเดิม CBR ผ่านะครับ แต่ว่าขายออกนะครับ เนื่องจากมันเป็นช่วงที่ตำรวจเขาเริ่มที่จะจับท่อนะครับ มันเสียงมันไม่ค่อยดังหรอกนะครับ แต่ว่าท่อแต่งหรืออันในท่อไหนที่ไม่ใช่ท่อเดิมเขาก็จับนะครับ ผมก็เลยต้องถอดออกนะครับ แล้วก็เอาเงินที่ ขายท่อเนี่ยไปทำคอท่อ นะครับเดินมาใหม่แล้วก็เชื่อมต่อก็หมดหลายบาทอยู่นะครับ สำหรับ ทำท่อเดิมใส่เนี่ยก็ พอดีกับค่าที่ขายท่อ CBR ผ่า นะครับเท่ากันเลย ก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสียอะไรนะครับ โอเค มาดูส่วนต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นไฟกระพริบนะครับหรือว่าไฟไซเรนนั่นเองผมเรียกว่าไฟวิบวับนะครับติดรถ นะครับชุดนี้นี่ได้มา200นะครับรวมส่งสั่งใน Lazada นะครับไฟก็สว่างดีสวยด้วยนะครับ มาพร้อมกับตัวกล่องนะครับควบคุมไฟระบบไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวกล่องก็ โยงสายนะครับแกะพวกไฟเบอร์พวกอะไรออกให้หมดนะครับแล้วก็ไล่สายเกี่ยวอยู่ข้างในเนี่ยครับไอ้ตรงที่เนี่ยตรงเนี้ย เป็นสายหมดเลยนะครับผมก็ไล่มา แกะออกนะครับ แล้วก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับตอนกลางคืนเปิดก็ สวยนะครับกระพริบวิบวับวิบวับเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกครอบน็อตนะครับ ครอบน็อตสีแดงนะ ตอนนี้มันก็ไม่แดงแล้วมันซีดหมดแล้วนะครับกลายเป็นสีส้มๆแล้วตอนนี้นะครับ ผมก็ครอบไล่ทั้งคันเลยนะครับ ครอบน็อตตัวนี้ซื้อมา ใน Facebook นะครับผมเปิดเลื่อนไปเจอพอดีเห็นมันถูกดีนะครับก็เลยสั่งมาประมาณ3ชุดนี่แหละนะครับก็ไล่ครบเลยยังเหลืออยู่นะครับแต่ว่าบางจุดก็หล่นหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ <laughs> หล่นหายบ้างก็มีนะครับ แล้วก็นะครับมีคนถามนะครับว่าติดกระจกปลายแฮนด์ยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้ดูนะครับ ก็คือผมนะครับ ขันเจ้าตัวกระจกปลายแฮนด์เนี่ยใส่ไปกับแฮนด์เลยนะครับ ดูนี่นะครับเป็นแฮนด์เห็นไหมแดงๆนี่ก็คือแฮนด์นะครับเนี่ย นี่เลย ผมขันติดกับแฮนด์เลยนะครับ แล้วก็ใส่แค่นั้นแหละครับก็ประกอบตามนี้เลยนะครับกระจกปลายแฮนด์ มันก็สำเร็จมาอยู่แล้วนะครับแค่เอามาปรับอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็หนีบใส่ไปกับแฮนด์เลยนะครับโอ้ยอย่างรอเลย <laughs> เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีให้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพวกอุปกรณ์สิ่งของที่ได้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับก็คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคอมเมนต์เลยคิดถึงผู้ติดตามนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามอยู่ไม่ไปไหนนะครับก็บางคนก็ยังทักไปถามว่าเป็นยังไงอะไรบ้างก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกกำลังใจนะครับผมก็จะ พยายามลงคลิปหาคลิปมาลงให้นะครับได้ชมกันอยากรับชมคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ